วิทยาศาสตร์ทางสมองทุกอย่างมันวัดได้ค่ะ แล้วเขาสามารถเข้าใจ ไม่ใช่ว่ารู้ว่าฉันมีชีพจรแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร เราสามารถที่หัวใจเต้นแรงเพราะเราตื่นเต้นหรือเต้นแรงเพราะเรากลัว เราต้องเข้าใจตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองคนอื่นถ้าเป็นหมอเอาหัวใจจะวายแล้ว จริงๆแล้วมันตื่นเต้นแล้วเขาจะไม่รู้ว่าจะไปหลีไปหลีคลื่นให้มันจูนให้มันต่ำให้มันสมดุลนะทำยังไง เราต้องเข้าใจพลังงานต้นกำเนิดอย่างนี้มันเรารู้ว่าทำอะไรช่วงเช้ามันคนที่อยู่มิติที่ห้าเนี่ยเขาเขาผ่านพ้นมิติที่สี่มิติแห่งกาลเวลา กรอบเวลาไม่ใช่ประเด็นชีวิต แต่เขาสามารถที่จะทำงานได้มากกว่ากรอบเวลาที่ช่วงเช้าเขาต้องทำอะไรช่วงเที่ยงทำอะไรช่วงบ่ายทำอะไร แล้วช่วงเย็นทำอะไรก่อนนอน มันจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจากสัญชาตญาณอัตโนมัตินี่คือมิติที่ห้าเพราะอะไรพลังในการขับเคลื่อนของเขาอ่ะมันสูงคลื่นความถี่สูงมันทรงพลัง เพราะฉะนั้นอ่ะระหว่างที่เขาทำเกิดอะไรสงบสุขสงบสุขคืออะไรเขาอยู่กับขณะปัจจุบันค่ะทุกคน